สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรากลุ่ม
สวัสดีค่ะ กฎหมาย
ไม่โกรธค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ The Hidden Village ค่ะ หรือ
หรือหมู่บ้านลึกลับเมืองไดโนเสาร์นะคะ
ซึ่งวันนี้เราจะไปทำอะไรกัน แล้วก็ข้างในมีอะไร เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะคือ Animal Village ค่ะ เราจะมาให้อาหารกระต่ายกัน
ใช่ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
นี่นะคะกระต่ายก็อยู่แถวนี้
ค่ะ และที่นี่นะคะเราสามารถซื้อแครอทให้หมู แล้วก็สามารถป้อนนมแกะได้ด้วยค่ะ
ก็หลังจากที่เราได้ให้อาหารสัตว์ไปแล้วนะคะ
เราจะไปกันต่อที่หมู่บ้านสัตว์เลี้ยงค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหมู่บ้านสัตว์เลี้ยง
เย้ และที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็มีราคาพิเศษสำหรับกิจกรรมขี่ม้า ในราคา ห้าสิบ บาทค่ะ
นี่นะคะ เราก็มาอยู่กันที่โซน A นะคะ โซนป่าแมลงยักษ์นะคะไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Dinosaur Village แล้วค่ะ ข้างในเนี้ยมีไดโนเสาร์เยอะแยะเลย ไปกันเถอะค่ะ
แล้วตรงนี้นะคะก็จะมีกิจกรรม อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมขี่ไดโนเสาร์นะคะ สี่นาที สี่สิบ บาทค่ะ
แล้วก็ห้องห้องเด็กเล่นนะคะ สี่สิบ บาท บ้านลม ยี่สิบ บาทนะคะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่โชว์การแสดงจระเข้กันค่ะ
จระเข้สวัสดี
ค่ะ และที่นี่นะคะก็มีบุฟเฟ่สเต็กที่เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มค่ะ
ใหญ่มากถึงแล้วนะคะ
บุฟเฟ่จะเป็นแบบนี้นะคะ เขียนต่อครับ ก็สั่ง
ตรงบาร์ทานเล่นก็จะมีของอย่างนี้นะคะเต็มเลยพวกสปาเกตตี้
สำหรับวันนี้นะคะที่เราได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ เป็นไงกันบ้างคะความรู้สึกชอบตรงไหนชอบอะไร
ก็ในความรู้สึกส่วนตัวชอบ ชอบหมู่บ้านไดโนเสาร์นะคะเพราะว่าเหมือนเขาเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยแล้วก็ได้เรียนเรียนรู้ประวัติ แล้วก็ลักษณะนิสัยของไดโนเสาร์ต่างๆ
ค่ะแล้วก็ส่วนตัวจะชอบเครื่องเล่นที่ไปเล่นมาเมื่อกี้นะคะแบบเสียวที่สุดเลยค่ะสุดยอดต้องไปลองนะคะทุกคน
ส่วนตัวนะคะชอบการให้อาหารสัตว์ค่ะ เพราะว่าน้องกระต่ายน่ารักมากๆเลยค่ะ ต้องไปลองให้กันดูนะคะ
ค่ะส่วนนะคะชอบ โชว์จระเข้ค่ะ เพราะว่า ทำให้รู้ว่าแบบเขาอะสามารถ train จระเข้ให้มาแสดงได้แบบดีขนาดนี้แบบสุดยอดมากเลยค่ะ เก่งมากๆ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบส่วนไหนของที่นี่กันบ้าง
ถ้าถ้าเพื่อนอยากมาสนุกกับเรา ให้มาที่นี่ Hidden Village ค่ะ
ค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากมาที่นี่นะคะ ที่นี่เปิดบริการทุกวัน โดยที่ขายตั๋วตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง หกโมง และสามารถเดินชมที่นี่ได้ถึง หนึ่งทุ่มสำหรับห้องอาหารนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่ม ซึ่งใครจะมาทานบุฟเฟ่ต์ตอนเย็นต้องมา หนึ่งทุ่มนะคะ เพราะเวลาบุฟเฟ่ต์สองชั่วโมงค่ะ